สวัสดีค่ะ วันนี้ Sicha กับวากะนะคะ จะมาชวนทุกคนทำปฏิทิน ต้อนรับปีใหม่ค่ะ อันนี้เป็นภาพวาดที่ Sichawaka ด Taishi story นะคะ ก็คือตั้งแต่ไทชิอายุครบ 1 เดือนจนถึง 1 ขวบค่ะ ก็ 12 เดือนพอดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้ไอเดียมาจากพี่หน่อยช่องปลูกไปปรุงนะคะ ให้ทำปฏิทิน พวกเราก็เลยเอามาลองทำกันดูค่ะ ตอนนี้ก็เลือกแบบแล้วก็เอาภาพลงไปใส่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจัดองค์ประกอบภาพเลือกสีตัวอักษร ก็หลังจากที่เราเลือกแล้วก็ตกแต่งรายละเอียดต่างๆเสร็จแล้ว เราก็จะเซฟแล้วเตรียมเอาไปปริ้นค่ะอ้าวมันก็โชว์ไปได้เลย อันนี้ก็แทนโชว์เลยไง
แล้วเหรอ
はい โอเค ไปก็เอาไปปริ้นกัน นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มหาวิธีในการปริ้นกันอยู่นะคะ
ああ、そうか。ちょっと電源つけなな。うん。
กำลังโหลดเข้าคอม กำลังเช็ควิธีปริ้น อันนี้ไม่เกี่ยวป๊าป๊า ดูรูปไทชิเล่นซะงั้น ไทชิทำหน้าตลก
ダメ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 。
นี่ อันนี้เดือนที่1 เดี๋ยวกำลังหาวิธีปริ้น นี้ได้กระดาษมาแล้ว เดี๋ยวจะลองเทสกระดาษนี้ก่อนว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวให้วากะ <laughs> หาวิธีปริ้นก่อน หน้าง่วงมากเลยป๊าป๊าเนมุยเหรอ <laughs> ไทชิก็ก่อกวนโต๊ะทำงานของโอบาจัง
まだ残っとったやんか。
ไทชิก่อกวนโต๊ะทำงานคุณแม่
いえ。
หรือของเล่นหมดเลยเนี่ย
待ってよ。
โอเคมาแล้วเราจะ
いけるかな。
ทดลองปริ้นภาพแรกแล้ว ไทชิตกใจอะลูก
あ、いけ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 。
มาแล้ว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 
いけるけど、いけるか
ตื่นเต้นตื่นเต้น
いけるかな。
มายังมายัง ทำไมยังไม่ออกมาเกิดอะไรขึ้น
まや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 んって何？うん、まやまや。まだやな。何やろな。
ไทชิตกใจ ไทชิกลัวเหรอป๊าป๊า
チックは。
ทำไมไม่ออกมา เลทไงพิเจอร์ ใช่ไหม เสียงเหมือนใกล้จะออกมาแล้ว
来た来た。ちゃんとできてますように。
ตื่นเต้นกันเหลือเกิน ไทชิ ดูไทชิ มาแล้ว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 
お、オーケーオーケーオーケ
斜め斜め。
ー。いや、まっすぐ入れてよ。ほらほらほら、ちゃんとこう、それだと。おー
โอ้ ไทชิ
あー、
ไทชิตบมือ
おー。
ไทชิดีใจอ่ะลูก
あー、ダメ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 。
ไอ้ยอย่าเพิ่ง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 
ちょっとダメよ。
ไทชิตบมือดีใจ
あー、ダメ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 。
อย่าเพิ่งจับลูกอย่า
もうちょい待って。
あー、待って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 、just wait, just wait, just wait.
เพิ่งจับอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่ง จับโอ้ยอ ยากจับอยากจับ แป๊บนึงลูกใจเย็นๆใจเย็นๆรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ちょっと待って、ちょっと待って。ふみふみ手気ぃつけとってよ。おー
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆไทชิเอาเสร็จแล้วลูกโอเค
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
オーケー
พูดไหมอุ้ยสุโก้ยสวยสวย
オッケー
โอเคไหม
オッケー、マイ。
โอเค
โอเคไหมโอเค โอ้
おー、
สุโก้ย
よかったね。
ไอเราทำปฏิทินกันเอง
大しこや。大し。
สุโก้ย
ほな、オッケー、これでいく？これで次、2月いく？
おー、すごいすごい。
ไหนโชว์สิ ต้องมูฟให้มันดาวหน่อยมะเดี๋ยววีต้องเมคโคเละ
難しいね。
เอา center ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวลองทำดูก่อนเดี๋ยวขอลองทำดูก่อนนะคะ <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้น
February?
ทุกคนตื่นเต้นกันหมดเลย ต่อไปสกิ
次。
next
これこの February な。
นี่ให้
1枚ずつでいいのでも。
いや、もうまとめてやった方がいい。でも全部来てない。
なあ。どうする？ 1月もう一回する？
え
枚数もなくなるかもしれんのに。もう一回。
じゃあ、これ、あれ、
何？
いざ全部ダウンロードしたのに。
うん。
待っちょんじゃん、ほら。
ああ、いけるいけるいける。
あら、ちょっと待ってからにしよ
いや、ほな、1月もう1枚いるんでしょ？ほやけど。
う。いや、もうだからこれ全部選択して一気にプリントってやつだ。
นี่เป็นห้องทำงานคุณแม่นะคะก็
ああ、ほなやって。
<laughs> มี ปียโน
いや、かわいい。
อันนี้ที่นอน
紙がほんまにあるのかどうかよ。
<laughs> หนาว
何枚も。なんか必要な分だけ先これ何枚ある
อันนี้เป็นเปียโนคุณแม่ แล้วก็
?20 枚しかないから。
อันนี้แบบสำหรับเด็กนักเรียน หรือบางทีคุณแม่ก็สอนที่เครื่องนี้
これでもう家用に
1枚ずつしかないね、こうやったら。
แล้วก็ให้เด็กนักเรียน เล่นเครื่องใหญ่
まとめたらええやん。
ก็แล้วแต่ค่ะ
洗濯機おんねんから。
そうね。
ほら、これで。
で、全部どうやって洗濯したの？
コントロールをしながら一個ずつ選択する。これはもう選択されてるか
されとんの？
ら。うん。でもサザンが9と10、11、11枚。
な。うーん。
フィットや。これで、これちょっとしたらもう。
โอ้โจซึ
え、ほんでも洗濯されとんのほんまに。
โจซึป๊าป๊า
もったいない。
ไทชิเล่นเปียโน by himself play piano by himself
え、部数1枚で。
ไทชิชอบอาจจะขึ้นเก้าอี้จะขึ้นเก้าอี้ป๊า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 ดูไทชิด้วยไทชิจะขึ้นอิสึโอเคไทชิเมื่อกี้ไทชิ play by himself ว้าว <laughs> โจซึ
関係ない。
よかったね。
นี่เสื้อตัวนี้นะคะ คุณแม่เป็นคนถักเองถักให้กับพี่ชายวากะค่ะ เสื้อตัวนี้ก็35ปี 35ปีได้แล้วค่ะ เสื้อตัวนี้ ตั้งแต่พี่ชายไทชิ
危ない危ない。
เอ้ย ตั้งแต่พี่ชายวากะค่ะ จนตอนนี้ไทชิมาใส่ได้แล้ว เสื้อ
ピシャ
ซันจือโกะ
35？
อาโก
ああ、うん、そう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 。
โอกาซัง making
そう、
สุโกย
ふみやず、なんや、お兄ちゃんなんや、ピシャピシャ、ピシャ違う。
พี่ชาย บายบายแล้วโกเมน
あ、ウータンマンや。
もうええわええわええわ。
มันพุดดาวไง
もうしょうがない、しょうがない。もういいわ。はい、はい、そら、布団あげるなな。よいしょ。うん。はい。はい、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 はい。
จ๊ะเอ๋
はい、はい、いける、いける、いける。
อาปาเล่นเป็นโนเล่นเป็นโนอยากเล่นเป็นโน
オッケー、オッケー、オッケー。ほら、布団よけるわ、ふみや。
ว้าว นี่เดือนที่12
ちっちゃい。
<laughs> เฟสเวรี่โจ๊ก
Very joke. かわいい。これ普通にプリントのとこどこから選んだんだった、ふみや。
อันนี้
オーダー。
ใช่ไง
I make calendar。
ใช่ไง
ちょっとふみや見とってよかさん、この足元が危ないから。
มาแล้วมาแล้ว วันนี้เดือนที่เท่าไหร่
よいしょ。うん。
เดี๋ยวเราจะทำ2ไซส์นะคะ เป็นไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก ไซส์เล็กแบบเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะนะคะ นี่อันนี้ทำเป็นไซส์ใหญ่ให้คุณแม่ก่อน
ほらほらほら、打った打った、痛かった、ほらな、危ないって、ほら、顎打った。
โอ
ほら、痛かった、ほら、はよよけんか、ほら。なあ、痛かったな。痛かった、痛かった、ほら。
้ ไทชิล้มค่ะ <laughs> สะดุดที่นอน พอดีพี่ชายวากะมาก็เลยต้องนอนห้องนี้ มาแล้วค่ะ เดือนต่อไป อันนี้เดือนที่10ไหม
10
เดือน10ใช่ไหม
すごい。
โอ้ยภาพสีสวยมากเลยอะปริ้นออกมา ว้าว ไหนดูหน่อย ว้าว อันนี้แบบไซส์ใหญ่ เดี๋ยวรอดูไซส์เล็กด้วยนะคะ เดี๋ยวจะทำ2ไซส์ ไซส์เล็กเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะ อันนี้ปฏิทินแบบแขวนทำให้คุณแม่ สีสวยมาก อันนี้เดือนที่9ค่ะ อันนี้เดือนที่8ค่ะ โอเค อันนี้เดือนที่7ค่ะ
ほなら出すもん嫌。
มาแล้วเดือนที่ 6
あたいやよ、もう。
横なっとっさかい。
でも、ある、いや、もう、
<laughs>
言うとか言ってからんす。
いや、もう、もぐすのいいや、絶対嫌。もう、お願い。
เดือนที่ 6มาแล้ว
お願い。お願い。
ว้าว
こんな出すの嫌。こんな。
เดือนที่ 5
言うとね、なんていうの、ブンブンブン、お母さん。
มาแล้วเดือนที่5ค่ะ
ほら、ゆうとが1歳の時着とった服、お母さんが手編みで。もう一回。
พี่ชายวากะค่ะ
おじさん。
โอจิจังไม่ให้อุ้ม ไม่ให้พี่ชายวากะอุ้ม
พี่ชาย
ไอชิโอจิจังแล้วให้โอจิจัง
พี่ชาย
ให้โอจิจังดาโกะแล้วไม่ยอม หน้าเหมือนกันไหมคะแต่วากะกับพี่ชาย พี่ชายพี่ชายแล้วพี่ชายพี่ชายป๊าป๊า
何言おんのって。聞こえないふりする。
ล้อเลียนล้อเลียนเรียกพี่ชายพี่ชาย เย้ ให้โอจิจังอุ้มแล้ว วากะเขิน
あら、よかったな、大事。
มาดูเดือนที่4ต่อ
嬉しいな。
ไทชิโจ
やっつけてくれた。なあ。
มาแล้วมาแล้วเดือนที่4ออกมาแล้ว ไทชิโจ ว้าว はい、ありがとう。มาแล้วเดือนที่3เหลืออีก2เดือนเสร็จแล้วเนาะ ฟู อันนี้เป็น เราใส่เสื้อลายเดียวกัน มาแล้วค่ะเดือนที่2ครบแล้ว เย้เมื่อกี้เดือนที่1เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปทำเป็นปฏิทินกันต่อนะคะ ตอนนี้ขั้นตอนปริ้นภาพใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองปริ้น ภาพเล็กเนาะเป็นปฏิทินตั้งโต๊ะอีกรอบค่ะ อาย ดีใจเหรอ ฮะป๊าป๊าดีใจเหรอ ดีใจดีใจ อุ้ย12เดือน ป่ะเราไปทำต่อกันดีกว่า เย้ เหมือนวากะไหมคะ วากะเหมือนสิช้าไม่ค่อยเหมือน เพ้นวากะเหมือน หน้าวากะมี character <laughs> โอเคปะ นี่อันนี้นี่อันนี้ที่เราไปขึ้นบอลลูนกันค่ะทริปนี้เราไปขึ้นบอลลูนกัน
ใช่ใช่ ไทยแลนด์
ทริปนี้กลับเมืองไทย อันนี้ที่บ้านตอนหลังจากกลับจากเมืองไทย
บาง
เพื่อนถ่ายให้เพราะว่าเพื่อนตามมาด้วย ที่เหลือส่วนใหญ่ก็จะถ่ายที่บ้านหมด อันนี้ก็เป็นที่บ้านหมดเลย
บาง
อันนี้ที่นี่ อันนี้ที่อาวาจิมุมนี้เลย ถ่ายที่นี่ค่ะ ถ่ายที่อาวาจิมุมนี้ ภาพนี้จำได้ เดือนที่10ไปเที่ยวโทคุชิมะ ที่ไปเที่ยว
ดูไทยดิไทชิ
นี่อันนี้ก็ที่นี่ค่ะ ที่ใช่ตอน1เดือน
だんだんやいこ
ใช่ใช่ใช่ไทชิโตขึ้นเรื่อยๆ memory ลูกชายใช่
ใหญ่แล้ว
โอกีแล้ว
If you want to make calendar, Feel free to contact Sichawaka Vlog นะครับ
มีขายของด้วยแบบนี้ <laughs> โอเคป่ะไปทำกันต่อ จะบอกว่าทำเองก็ยังตื่นเต้นเองเลยค่ะ ชอบอ่ะ สวย อุ้ย อยากได้เป็นแบบทำเป็นแบบไซส์ใหญ่เลยนะ แบบภาพเดียวไซส์ใหญ่ๆอ่ะ แต่ว่าเครื่องปริ้นเราปริ้นได้แค่ไซส์ A4 ค่ะใหญ่สุด เจ๋งไหมคะป๊าป๊าค่ะ ต่อไปเราก็กำลังจะปริ้นเป็นไซส์โปสการ์ดนะคะ
おっとね。
ノートパソ
นี่ค่ะ พอดีในที่บ้านมีไซส์กระดาษเป็นไซส์นี้นะคะ ไซส์เล็ก เป็นโปสการ์ดไซส์เล็กพอดี แม่บอกว่าไม่ต้องเอาแผ่นใหญ่มาตัด ใช้อันนี้ไปเลย จริงๆอยากได้ใหญ่กว่านี้อีกหน่อยค่ะ แต่ว่าพอดีกระดาษไม่มีได้แบบนี้ แต่ว่าแม่ชอบ แม่บอกน่ารักดี
ちょっと怖がっとんな。
เดี๋ยวเพื่อนๆรอรับกันนะ เดี๋ยวติชาจะทำปฏิทินส่งไปให้นะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว ตอนแรกกลัวจะตัวเล็กไป อ่านไม่ออกอะ แต่ว่าออกมาแล้วก็พอได้อยู่นะ เทียบกับนิ้ว พอดูออกใช่ไหมว่าไซส์ไหน นี่เทียบกับคอม เทียบกับวากะ เอาวากะถือ นี่ค่ะ เป็นไซส์นี้ พกพา เป็นไซส์พกพา ใช่ไหม ไซส์พกพา
おっぱ。
ไม่ต้องไซส์พกพาหรอกเอาไว้โชว์ที่บ้าน เพราะว่าแต่ละบ้านก็จะมีปฏิทินอันใหญ่อยู่แล้ว อันนี้เรา
サムラプ大使。
ทำเป็นแบบของขวัญปีใหม่ให้นะคะ นี่ อ๋อ เราก็รออยู่ว่าทำไมมันไม่ออกมา สรุปมันออกมาแล้วหลายเดือนแล้วค่ะ แต่ว่าแผ่นมันเล็กมันก็เลยซ้อนกันอยู่นี่ไง ออกมาจนถึงเดือนที่7แล้ว นี่ไงแต่ละเดือน โอ้ยน่ารักดีอ่ะ กระจุ๋มกระจิ๋ม
おお、大使。
มาแล้ว
お
ยาว
これ、
นี่ค่ะไซส์โปสการ์ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
どう？
น่ารักมากเลยอ่ะ ไซส์โปสการ์ด นี่นะ นี่ที่ปริ้นเสร็จแล้วนะ 12 เดือน โอเค เดี๋ยว จะแพ็คให้นะคะ นี่เป็นของขวัญปีใหม่ ที่ติชาจะมอบให้เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆแล้วก็ญาติๆคุณแม่แล้วก็เพื่อนบ้านที่นี่ตอนปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีไปพบ ญาติญาติด้วยใช่ไหมไปบ้านคุณทวด ไปบ้านคุณทวดด้วย แล้วก็ จะเจอกับทางญาติของ คุณแม่อีกพี่ชายน้องสาวของคุณแม่ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะจัดปาร์ตี้ปีใหม่จับฉลากกันชวนเพื่อนบ้านมาด้วยอ่ะเดี๋ยวก็เลยจะ มอบอันนี้เป็นของขวัญให้กับเพื่อนบ้านด้วยค่ะ ปีที่แล้วทำเป็นโปสการ์ดให้ปีนี้ไม่มีเวลาวาดรูป ก็เลย ทำปฏิทินให้ เดี๋ยวขอ อนุญาตแพ็คก่อนนะ ก็ ติดโบค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเขียนอวยพรข้างหลังหน่อย Happy New Year 2021ไอ เย้ เรียบร้อย นี่ เยี่ยมเลย รอรับกันนะ เดี๋ยวสิชาจะทำไซส์ใหญ่ส่งไปให้ครอบครัวที่ไทยด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆปิ้นไป โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปของครอบครัวเราด้วยนะคะ Happy New Year นะคะทุกคน ลาไปก่อน บ๊ายบาย